สวัสดีครับวันนี้พบกับรู้กันทันข่าวกันอีกแล้วครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทสำหรับร้านค้านั่นเองครับที่ยังลังเลที่จะรับเงินดิจิทัล ก็จะไม่มีการบังคับร้านค้าเพื่อเข้าระบบภาษีนั่นเองพี่น้องทั้งหลายที่เป็นร้านค้าขนาดเล็กก็ไม่ต้องกังวลนั่นเองครับว่าจะต้องเข้าระบบภาษีถึงจะรับสิทธิ์ในครั้งนี้นั่นเองครับก่อนอื่นไปฟังรายละเอียดต่างๆเราก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ร้านค้าที่จะลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการของดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทของทางรัฐบาลนั้น บางร้านก็ยังลังเลอาจจะไม่เข้าเงื่อนไขซึ่งทางท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังก็ได้กล่าวไว้ว่า ร้านค้าไม่อยากเข้าระบบภาษีก็สามารถที่จะทำได้ ร้านค้าก็เพียงนำเงินดิจิทัลที่รับจากลูกค้า จะขึ้นเป็นเงินสดไม่ได้นั่นเองขอย้ำว่าจะขึ้นเป็นเงินสดไม่ได้ให้นำไปใช้ต่ออีกทอดหนึ่งร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีอยู่แล้วก็จะนำเงินดิจิตัลนี้ไปขึ้นเงินสดได้ทุกเมื่อทุกเวลานั่นเองครับเราก็มาทำความเข้าใจกันไว้นะครับหลายร้านค้าเล็กๆน้อยๆก็ยังมีความกังวลกันในครั้งนี้ก็คือ ท่านรัฐมนตรีช่วยคลังก็ได้พูดไว้แล้วนะครับว่าไม่มีปัญหาอะไรท่านสามารถเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้แม้จะไม่เข้าสู่ในระบบภาษีนั่นเองครับนี่ก็คือข่าวที่เราเอามานำเรียนให้กับพี่น้องได้รับรู้รับทราบสำหรับ ร้านค้าขนาดเล็กนั่นเองครับชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ